ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีเมษเรียกได้ว่าติดตำแหน่งของราชาโชคเท่ากับว่าดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งที่ดีอย่างราชาโชคแบบนี้นะครับก็จะสามารถขับเคลื่อนความสำเร็จให้กับชีวิตเกิดขึ้นได้ช่วงเวลานี้นะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าพฤหัสอยู่ในเรือนธาตุไฟมันก็จะกระตุ้นความสำเร็จให้กับคุณให้เกิดในเรื่องราวของแรงไฟในการที่อยากจะสร้างสรรค์ในการหาเงินหาทรัพย์หาทองให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะถือว่าดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนของการเงินแถมติดเป็นราชาโชคแบบนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะดำเนินชีวิตไปนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าราบรื่นเป็นอย่างดีราชาโชคมันก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าหยิบจับหรือทำอะไรแล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือ support สนับสนุนให้คุณสามารถผ่านทุกวิกฤตไปได้เช่นเดียวกัน ทำให้นะครับชีวิตของชาวราศีมีนเองในช่วงเวลานี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะลงตัวจะเป็นจุดที่เรียกว่าคุณเองจะเริ่มมีจุดของการมีไฟแรงขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีที่อยากจะสร้างสรรค์ชีวิตที่ประสบความสำเร็จขึ้นสร้างการเงินที่เติบโตขึ้นทำให้ชาวราศีมีนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่จะประสบความสำเร็จเพราะคุณก็มีแรงไฟในการที่จะอยากสร้างสรรค์ชีวิตที่สำเร็จมากกว่าเดิมเช่นเดียวกัน อิทธิพลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวราหูนั่นเองครับการที่ราหูนะครับอยู่เคียงข้างกับดาวประจำตัวของคุณแบบนี้มันก็จะเป็นจุดกระตุ้นจุดหนึ่งนะครับที่จะกระตุ้นให้คุณกระหายเกี่ยวกับความสำเร็จเกิดขึ้นเข้าไปใหญ่ ดาวราหูเองนะครับเมื่ออยู่กับดาวพฤหัสตรงนี้ก็จะกระตุ้นนะครับช่วยให้คุณเองรู้สึกกระหายเกี่ยวกับความสำเร็จทำให้คุณเองนะครับจะสามารถที่จะหาลู่ทางหาโอกาสให้กับตัวเองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแถมราหูยังติดตำแหน่งของเทวีโชคอีกด้วยขณะที่พฤหัสนะครับก็จะมาจากตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน มันก็จะยิ่งนะครับส่งผลความสำเร็จเกิดขึ้นคูณทวีนั่นเองครับทำให้ชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆในการที่ชีวิตของคุณจะต้องดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะส่วนหนึ่งคุณก็จะมีแรงกายแรงไฟในการกระหายความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัสซึ่งถือว่านะครับเป็นดาวประจำตัวดวงเดียวกันกับดาวตนุรักษ์ของคุณก็คือดาวพฤหัสเช่นเดียวกันฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินก็เท่ากับว่าในเรื่องราวของความสำเร็จด้านการงานของคุณยังต่อเนื่องกันอยู่ เพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสยังติดตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชคยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลที่จะส่งผลชีวิตด้านความสำเร็จในเรื่องการงานเกิดขึ้นนั่นเองครับทำให้การงานของคุณก็ยังมีการคืบหน้ามีความสำเร็จที่ก่อตัวขึ้นมา และยิ่งนะครับองค์ประกอบของดาวอาทิตย์ และก็ดาวพุธนะครับยังโคจรอยู่ในเรือนที่ดี อย่างในเรือนมิถุนอีก ซึ่งถือว่าในเรือนมิถุนนะครับเป็นภพเรือนของการสร้างสรรค์ความสำเร็จ มันก็ยังเป็นการการันตีได้ว่าชีวิตด้านการงานของคุณก็ยังมีจุดของการรุ่งโรจน์พูดจายังน่าเชื่อถือทำอะไรก็จะได้รับความราบรื่นหรือแรงสนับสนุนที่ดีจากสังคมหรือคนรอบกายของคุณอย่างเต็มที่นั่นเอง ก็ถือว่าช่วงเวลานี้เป็นจุดที่ลงตัวมากๆนะครับถือว่าช่วงเวลานี้จะหยิบจับทำอะไรก็แล้วแต่มักจะราบรื่นกันเป็นอย่างดีทุกๆประการเลยทีเดียวนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีมีนดาวประจำตัวด้านการเงินก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของสิงห์เรียกได้ว่าอังคารไปอยู่ในเรือนอริทำให้นะครับในเรื่องราวของการเงินของคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะหรือเรียกว่าคุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับในช่วงเวลานี้ยิ่งนะครับในภพเรือนของการเงินของคุณมีราหูคอยรองรับอยู่แบบนี้ก็จะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เรียกได้ว่าราหูคอยค้นทรัพย์คุณอยู่เบื้องต้นอยู่แล้วแถมดาวประจำตัวในเรือนการเงินยังอยู่ในอริแบบนี้นะครับยิ่งจะต้องหนักใจเข้าไปใหญ่ว่าเรื่องการเงินของคุณอาจจะมีสภาวะฝืดเคืองหรือมีสิ่งที่คุณไม่ค่อยปรารถนาในเรื่องรายจ่ายก้อนโตสักเท่าไหร่นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณจะมีจุดของปัจจัยที่เรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่ที่จะเข้ามามีภาระหนี้สินเข้ามารบกวนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือจุดที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินที่จะรู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ แต่อย่างน้อยๆมันก็จะดีขึ้นครับเกี่ยวกับในลักษณะที่เรียกว่าเรื่องรายรับจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะถึงแม้นะครับอิทธิพลของดาวอังคารจะอยู่ในเรือนอริก็จริงแต่ก่อนหน้านั้นนะครับในเดือนที่แล้วในช่วงปลายเดือนนะครับเพิ่งมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของดาวการเงินที่จะเกิดขึ้นในทิศทางที่เรียกว่าดีขึ้นนั่นเอง จนส่งผลทำให้นะครับอย่างน้อยๆในเรื่องรายรับของคุณก็ยังมีจุดของการเข้ามาเยอะอยู่นั่นเองก็ยังเป็นจุดที่จะทำให้คุณเองนะครับยังมีเงินหมุนเข้ามาทันหรือเรียกว่ารายรับนะครับยังรองรับ support กับรายจ่ายที่เข้ามาเยอะก็จริงนะครับแต่มันก็จะสามารถช่วยเหลือและก็สามารถทานกันได้อยู่นั่นเอง ส่งผลทำให้อาจจะมีสภาวะฝืดๆเคืองๆนิดหน่อยนะครับแต่ข้อสุดท้ายก็ยังสามารถแก้ไขปัญหาและก็คลี่คลายกับสถานการณ์ที่กดดันเกี่ยวกับการเงินให้ผ่านไปได้อยู่ดีแหละครับ เพราะว่าจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือดาวศุกร์ก็ยัง support ตัวของคุณอยู่ ดาวศุกร์กับดาวอังคารถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ถือว่าอยู่เคียงข้างกันกับดาวอังคารแบบนี้ก็ยังเป็นจุดของการที่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลและก็มีการ support ซึ่งกันและกันอยู่นั่นเอง มันก็จะทำให้นะครับในเรื่องของการเงินของคุณจะมีสภาวะที่สามารถผ่านไปได้ในทุกๆวิกฤตนั่นเอง ถึงแม้จะมีอุปสรรคถึงแม้จะมีปัญหาถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะหรือจะมีการค้นทรัพย์จากราหูก็ตามแต่การเงินของคุณก็ยังมีจุดของการที่เรียกว่าสามารถคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆให้ผ่านไปได้จากดาวศุกร์ที่เข้ามา support คุณเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นเมื่อย้อนกลับมาดูดาวพฤหัสก็ยังอยู่ในภพเรือนการเงินด้วยเพราะฉะนั้นพฤหัสเองก็ไม่ปล่อยให้คุณเองนะครับมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างใหญ่หรอกครับอย่างน้อยๆพฤหัสก็ช่วย support เรื่องการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนนี้ด้านการเงินของชาวราศีมีนอาจจะสภาวะมีการตึงเครียดหน่อยมีสภาวะรายจ่ายเยอะมีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่เลยทีเดียวแหละครับแต่ก็อย่างน้อยๆก็ยังมีจุดที่เรียกว่ามีรายรับเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันทำให้สัมพันธ์กับรายจ่ายและสุดท้ายก็สามารถเอาตัวรอดไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองก็ยังถือว่าการเงินในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ยังทรงๆและก็สุดท้ายก็ยังสามารถเสมอตัวไปได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีกันเลยทีเดียวดาวประจำตัวด้านความรักของคุณคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของพันธุเรียกได้ว่าได้ติดตำแหน่งของเกษตราธิบดีก็เท่ากับว่าความรักของคุณจะมีจุดของความมั่นคงมากๆกันเลยทีเดียวช่วงเวลานี้ของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแต่ยิ่งนะครับหลังจากวันที่ 4 กรกฎาคมในเวลา 22:59 น.เมื่อพุธยกเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎถือว่าเป็นจุดที่ดีมากนะครับเพราะช่วงจังหวะนี้นั้นนับว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเพราะดาวพุธของคุณเองนะครับจะอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะก็คือเกณฑ์การได้เริ่มต้นและก็เรื่องราวของความสุขนะครับพุธมาจากเรือนธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำอย่างกรกฎนะครับก็ถือว่าเรื่องราวของความสุขจะก่อตัวขึ้นมามีความเข้าอกเข้าใจกับคู่รักกันเป็นอย่างดียิ่งนะครับถ้าเกิดใครโสดอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ช่วงเวลานี้จะเป็นจุดของการเริ่มต้นที่ดีมากๆในการที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นกับเขาได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะว่าถือว่านะครับดาวคู่รักของคุณโคจรไปอยู่ในจุดของการได้เริ่มต้นนั่นเอง ฉะนั้นใครคิดจะเริ่มต้นใหม่ใครคิดจะสละโสดในช่วงเวลานี้ก็จะถือว่าเป็นการสละโสดในช่วงเวลาที่ดีมากๆนั่นเอง นะครับก็ถือว่าความรักของชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้นับว่าเป็นจุดที่ดีแต่จุดที่ดีนะครับก็จะอยู่กับคุณจนถึงเพียงแค่วันที่23กรกฎาคมเท่านั้นเพราะว่านะครับหลังจากวันที่23กรกฎาคมในเวลาเที่ยงคืน31นาทีดาวพุธจะยกออกจากเรือนกรกฎเข้าไปสู่ในเรือนของราศีสิงห์ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของอริ ทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆจะเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดจะปิดจ็อบนะครับเกี่ยวกับความรักอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักต้องเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่1แล้วก็ไม่ควรเกินวันที่23กรกฎาคมเพราะหลังจาก23กรกฎาคมจุดของดาวพุธหรือดาวความรักของคุณก็จะอยู่ในจุดของอริแล้วหรือเรียกว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะเริ่มเข้ามา ทำให้คู่รักนะครับก็จะเริ่มมีความคลางแคลงใจหรือมีจุดของการที่เรียกว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องในตอนนั้นการสื่อสารต่างๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายกันเลยทีเดียว แต่ภาพรวมแล้วนะครับก็ยังไปได้นั่นแหละต่อให้อยู่ในเรือนอริก็จริง เพราะว่านะครับดาวพุธที่โคจรไปอยู่ในเรือนอริก็ยังอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุกันอยู่มันก็ยังมีการกลมกล่อมเกื้อกูลกันอยู่และก็ support ให้สามารถที่จะคลี่คลายทุกสถานการณ์ที่ติดขัดไปได้จนได้แหละครับ ฉะนั้นนะครับอาจจะไม่เหมาะเกี่ยวกับการได้เริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับคนโสดหรือไม่เหมาะเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ก็จริงและก็มันอาจจะมีเรื่องราวของการที่เรียกว่ามีอุปสรรคต่างๆเข้ามาเกี่ยวกับความรักของคุณแต่สุดท้ายไอ้ความรักที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ และมันก็สามารถผ่านไปได้นั่นเอง นะครับก็ถือว่าจุดดีๆนะครับเกี่ยวกับความรักนะครับมีจนถึงวันที่23กรกฎาคมต้องรีบกอบโกยในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎานะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีมีนนั้นนับว่าอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยนิดนึงนะครับกับการที่คุณอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันหน่อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินที่อาจจะดูฝืดๆทำให้คุณนะครับจะมีภาวะตึงเครียดเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้แต่ความรักก็ยังดีหน่อยนะครับอาจจะไปเสียในช่วงของวันตั้งแต่วันที่23ก็จริงแต่ช่วงก่อนหน้านั้นก็ดีมาโดยตลอดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆมันก็มีเรื่องราวดีๆที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณได้ดีอยู่ นะครับการงานก็ยังไปได้ครับความรักก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะติดขัดฝืดเคืองเรื่องการเงินนิดนึงแต่สุดท้ายก็เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าสุดท้ายปัญหาต่างๆก็จะถูกคลี่คลายไปอยู่ดี จึงส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีมีนก็ใช่ว่าจะเป็นเดือนที่แย่นะครับยังเป็นเดือนที่เรียกว่าทรงๆและก็ประคับประคองไปได้อย่างแน่นอนนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add ไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ